ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า FC
เป็น
เขาไม่รู้ว่าเราพูดอะไรกันเหรอ
เป็นล่ามให้ผม ไม่รู้คนเป็นล่ามให้ผม
ลูกเนะ
ว้าวกามิน
beautiful
นี่เขาเขียนชื่อผมอยู่ ชาลี
แล้วกูต้องรู้สึกยังไงกูเป็นแม่ไหม ว้าวชาลี hand yes good very good
เฮ้ยแม่นิ่งหน่อยแม่ กามินถามหน่อยทำอะไรอยู่
Yeah.
What's your name
ไม่ใช่
อะไรวะ What do you in What do you in
แม่พูดดิทำอะไรอยู่
อะไรดีวะ
ทำอะไรอยู่เขารู้เลย
เลิกให้เป็นแม่เออ
แม่อ่ะ
<laughs>
ฉันหิว
ฉันหิว
Thank you กะ
ฉันชอบคุณ
ฉันชอบคุณ
Yes
ฉันรักคุณ
I am no mom
มาอ่ะ no mom <laughs>
My friend, my friend.
No
อ่ะโอเคโอเค
แค่เพื่อนก็ไม่อยากเป็น
เข้าใจเข้าใจ
No
My friend เจ๊ตับ
เจ๊ตับ
เจ๊ตับเอามาหน่อยมาหน่อยเจ๊ตับมาเดี๋ยวช่วยเรื่อง
จะตอบไหมแต่กำดู ได้
กามินทำอะไรอยู่
โอ้ย
กามินทำอะไรอยู่
ชาลีวันนี้สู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 ้ค่ะสู้สู้
โอ้ยขอบคุณมากครับเขาบอกว่าสู้ๆไปไงน่ารักป่ะ น่ารักป่ะ
No.
So
กามิน
very she is very cute too.
when you come
Oh my god.
โอ้ยเขาโกหกอ่ะเขาบอกว่าคุณน่ารัก
Yes.
Yeah, thank you.
Oh my god.
Where you come from?
ไว้
อ๋อ
แปลว่าอะไรวะ
ถามเลย คนเดี๋ยวเป็นเกาหลีเป็นโคเรีย
มึงพูดว่าอะไร กามินมา make in Thailand
มาเม้งอะไรวะ
มาไทยแลนด์บอก
Yes, yes, I know เข้าใจเข้าใจ
Yes.
Yes.
เย่
Yes.
Coming soon, coming soon.
คุณจะให้ขับรถมาเหรอ
Yes.
Tomorrow มาไทยแลนด์
กามินคุณมาไทยปุ๊บนี่โดนปลดจากพรีเซนเตอร์เลยนะคุณรีบๆมานะกา
Tomorrow.
No, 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 no,
มิน
Oh my god, Charlie, you see?
no.
ย่านี่คุณจีบกัน
<laughs> Oh my god, yeah.
อยู่นี่ไง นี่ แม่งเอ้ยชีวิตนี้เคยแต่เรียนออนไลน์จีบออนไลน์เคยเห็นมั้ยล่ะ
<laughs> Charlie so cute too.
I love you ชอบ
I love you อะไรมัน love อะไรกันวะ
บอกชอบเขาไปเลย
กามิน เปิดคุยดิเปิดคุย
บอกชอบเขาไป
นี่อ่านให้ผมฟังหน่อย
พี่เอาสิริมาดิ
จับได้
Oh, say yes.
อ่านให้ผมฟัง
ใส่แล้วบอกรักเขาไปเลยกัน เขิน
Say yes.
เดี๋ยวพี่บอกรักไปเลย บอกรักไปเลยกันเขินลูกพี่
กามิน
3 2 1ไป
โอ้ชิตา
보고 싶다.
ดัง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 
โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลย กามิน I'm not funny, okay?
Yeah.
I'm not funny.
I'm handsome. เข้าใจไหม
Wow.
Yeah.
No. ไม่น่าเลย
No. อะไร
อ๋อ
อ๋อไฮไลท์ผมกามิน น่ารักป่ะ
น่ารักเราต้อง
น่ารัก
PK กับเขาบ้างหรือไม่ต้อง
너 에게 가 고 있 나 봐.
เฮ้ย PK ดิกามินกามิน PK PK
너라면 내 맘 전할래.
ร้อง
Love is you.
ย่า วันนี้มาทำงานกับเจ๊ตับ จะตายอยู่แล้วแต่ก็ต้องทำงานต่อไปกามินรีบๆมาไทยเจ๊ตับจะได้ถูกปลดจากพรีเซนเตอร์ไงและกามินก็จะเป็นพรีเซนเตอร์คู่กับฉัน
ลองลอง ร้องเร็วๆจีบ
จะร้องทันที่ไหนล่ะมันแรงไวมากเลยอ่ะ
ถ้าจะจีบผู้หญิงร้องดัง
ไลฟ์ ชินดูคือเล่นเจ๊คเด็กรอกโนนันคุณอีกโอ้ย
ร้องดิเต้นให้
เอาร้องให้ร้องให้ร้องให้ก่อนเดี๋ยว
눈 앞에 있잖아 내가 여기 있잖아 너의 입술
อ่านโน้ตดิ
Say yes,
ย่า say yes say yes
yes yes
Yes sir.
보고 있나 봐. 나라면 내 맘 전할래.
ทำไมเราไม่เปลี่ยนชื่อเขาบ้างอ่ะ
Love is
ฮะ
เปลี่ยนชื่อเขาบ้าง
you.
โอ้โห
ดิ
คุณจะตับคุณจะเป็นอะไรผมไม่ได้คนแบบว่า
I need you.
ไร้สาระขนาดนั้นนึกออกป่ะ
เขียนสรุปว่าเขียน
เฮ้ยก็แย่แล้ว
ใครว่าเขียน
ผมไม่ใช่คนแบบนั้นผมไม่ใช่คนแบบนั้นเจ๊ตับ ผม ไม่ใช่คนแบบนั้น
So sexy.
ว้าวซิกแพค
กาเมนแน่
Oh my god.
กาเมนแน่กาเมนทั้งตัวผมอะ กาเมน
ว้าว
กาเมน
ว้าว ว้าว เท่
What a surprise.
สุด สุด
กาเมนไม่
Go to Thailand
ไม่โกง แต่ว่าคือผม
ถ้าไม่มาไปเอง
กาเมน
Oh my god, thank you, Coco.
เฮ้ยผมไม่ใช่คนตลกแล้วผมไม่มาเขียนในแบบนี้หรอกผมคิดว่างั้นแหละแต่ว่าสุดท้ายแม่งทั้งตัวเลยกาเมน
Oh,
ว้าว
yeah.
กาเมนย่า CL กาเมน
Yes.
PK PK
PK โอเคบ้า
Okay. Okay, come on.
เย่
Oh my god.
เอาให้ผมแพ้เอาให้ผมแพ้เอาให้ผมชนะ
ไปค่ะไปค่ะ
เอาให้มันตัวถูกออกจากพรีเซนเตอร์ให้ ไม่เอา PK ทำอะไรกันอ่ะ
จีบดิจีบเลยเร็ว เดี๋ยวจะเล่นใครเคยต่อ
กามิน
ของไม่ขายไม่ขาย
Yeah.
น่ารักจริงๆว่ะMy
แล้ว
girlfriend
นี่ไง
ตามเขาไหมอะเจ๊กลับทำตามเขาหน่อย เขียนหน่อยเขียนมือหน่อย
ขอร้องอ่ะ
ไหนเราบอก ไม่หัวใจ
ใช่ไหนเราบอกเรามีกัน ว่าสอง
So cute.
ไม่ได้กินร้านเดียวกัน
Same.
กามิน No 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 อ่า
ว้าว
โอ้ยเฮ้ยทำไมเขาเขียนแล้วเขาน่ารักวะเจ๊ตับ
นี่เนาะนี่เนาะ
เออ เออทำไมเจ๊ตับเขียนแล้วมันดูน่ากลัวไงไม่รู้
เขียนซีรีหน่อยดิซีรีอ่ะ
มือเป็นเลอะอะไรมาวะเนี่ย
อ๋ออยากแปลภาษาคะ
พูด
อะไรอ่ะ
โทรศัพท์พี่ว่านมาโทรไปบ้างเอาคำว่าอะไรคำว่าอะไร
พี่ซันขอโพยหน่อยมีโพยป่ะเอามาหน่อย
มีโพยภาษาอีกไหม
มี wait a minute รอหน่อยรอหน่อยเออ
ฉันอยากบอกว่าหัวใจเหมือนโดนลมพัดคืออะไร
Oh,
คุณ
help!
คาราเม
Everyone, ทุกคนทุกคน
เนบังจอกเวลาขายของ
Everyone, ทุกคนทุกคนทุกคนไทยอ่ะ one one the one. Yeah, I know.
โอ้ยอย่าตี
โทษโทษ
ดูจีบสาวดูจีบสาว
แน่ แน่แน่แป๊บนึงเฮ้ยนี่คำนี้คำนี้
นี่นี่ นี่นี่นี่
เน่เน่เน่ผมชอบคำนี้มากลองบอกนะ
สู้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  everyone สู้สู้
คำเดิมแต่ผมไม่หรอกว่า
Charlie, do
ครับผม
you like soccer?
ไลค์อะไรนะ
Oh, wait. Everyone,
เออ
เขาดูบอลไทย
Uzbekistan, oh my god.
อ๋อเขาดูบอลอยู่อ๋อ no I
นี่ก็เตะเป็น
cannot เตะคนเตะไม่ตับ
บอก บอก
เขาเตะทีไรตอนนี้ผมดูบอลด้วยไงใครเตะใครอยู่
Why Thailand? Oh my god. สู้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  my
บอลไทย
god.
ไหนดูบอลหน่อย
นี่เลือกคำมาเลย
เดี๋ยวนึง
Six, 65, 60, 60,
ยอแฮง
65.
พาโกชีพอแน็กชาลี
Ah,
ยังแฮงคาโกชีฟอแน็ก ชาลี
ah, my god, that's good.
yes
Travel.
กามินแน็กชาลียองแฮงคาโกชีพอ
Ah, Charlie and Charlie,
ทำไมมันดูไม่ปลอดภัยเลยวะที่ตับอ่านอ่ะ
she say
โอเค
Charlie and me with travel.
Again พี่
เขาบอกว่าอะไรวะ
เขาบอกว่าอะไรไม่ยินเสียงตับแม่งดัง
วันมอ
Again พี่
Listen, Charlie, 여행 가고 싶어, same. Travel, travel.
อ๋อเขาถามว่าพี่อยากไปเที่ยวไหน
อ๋อ ไปโซก่อน
ไม่ใช่ในประเทศไทยอ่ะเขาถามว่าอยากไปไหนตลาดนัด
딸랑나?
โอเคบอ
ตลาดนัด
딸랑나?
ตลาดนัด
ตลาดนัดของขายเยอะ
Twitch? Oh my god, thank you.
อุ้ยเขาได้ของขวัญเยอะแล้ว
กามิน
โชว์อะไรหน่อยเขาได้ของขวัญเยอะแล้ว
จะให้โชว์อะไรอ่ะเจ๊ตับ
ออกให้สาวชนะจะจีบดีจีบต่อเลยเร็วๆ
สาวน่า รัก
โค
Candy, thank you.
โกชีพ็อกตอ
ค่ะ
โกโกชิปักซะ
보고 싶 었어. Me too.
โกโกชิปักซะโกโกชิปักซะ
She Korean speak very good.
Yeah, very, very good.
Yeah,
Very good.
very good.
Korea, very Korea. โชว์เข้าไป อืม
น้อง
น้อง
น้องดึมเอีย
มีจริงไหมเนี่ย
น้องดึงเอีย
Thank you. 고양이 thank you.
น้องดึงเอีย
น้องดึงเอีย น้อง
ที่พี่บอกว่าคิดถึงมากอะแปลว่าล้อเล่นพูดว่าล้อเล่น
เจ๊ตับ
ลอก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 
เจ๊ตับอยู่ไอ้บอกมาดิแบบเนียนๆดิกามิน
Yeah.
นักแท็กเกชลาจริงจริงนักแท็กเกชลา
고 양이 thank you.
นักชะเกชลา
낙차깨 솔로?
นักหน้าเยอะนักชะเกชลา
มาชิเกมากอ
มาชิเกมะกอ
어.
เย้ ฉันอยู่ประเทศไทยกินให้อร่อย
อานา
Yes.
อานาโจ
안아줘.
โอนิน
ฮะ
โอนิน
โอนิน
ควียอกเนโย
ควิยอบเนโย
아, 귀여워. 나랑 막막. 온, 저, 깜 니, 나랑 막막, same.
บอกเขาน่ารัก
You very
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่50,000 sub เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ50,000 sub ไปด้วยกัน